สวัสดีค่ะ สวัสดีสวัสดีเช้าสดใสของเด็กๆตระกูลทองเหมือนเดิมค่ะ ดูนะคะ เช้ามาสดใสสดใส วันนี้แม่พาเล่นซะหน่อย เล่นไม้ตกแมวนะลูกนะ นะ เล่นไม้ตกแมวเอาคึกคักคึกคัก เดี๋ยววันนี้แม่กิ่งก็จะไปรับแม่ทองอำไพกลับบ้านแล้วค่ะ วันนี้น้องครบกำหนดตัดไหมแล้ว ก็จะไปรับน้องกลับมา แต่วันนี้แม่หนูกลับมาแล้วนะลูกนะ แต่แม่จะจำพวกหนูได้ไหมนะ แม่จะจำพวกหนูได้ไหมเนี่ย ก็เดี๋ยวก็จะค่อยๆจูนเขาค่ะ เขาคงจะคิดถึงลูกเขามาก ไม่ห่างลูกไปหลายวัน แต่เด็กๆก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรอะค่ะ สนุกอย่างเดียว มีพี่ๆคอยดูแลแล้วก็สนุกอย่างเดียว แต่คนเป็นแม่เขาคงจะคิดถึงลูกค่ะ อ่ะ แล้วพี่ๆล่ะลูก ฮะ นอนปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ยเหมือนเดิม ฮะ ไม่เล่นกับน้องกันเหรอลูก ฮะ เล่นกับน้องไหม ไม่มีใครเล่นด้วย ไม่มีใครเล่นด้วย เล่นคนเดียวก็ได้แม่ ไม่มีใครเล่นด้วยเลย ดูนะคะ ปล่อยสิลูก ปล่อย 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 เมื่อคืนแม่กิ่งเห็นทอง ทองไพลินเนี่ยค่ะ ทั้งทองไพลินแล้วก็ทองพันช่าง เอ้ยไม่ใช่ทั้งทองไพลินแล้วก็ทองอุไร อ้อนพี่ทองก้อนมากมายค่ะ อ้อนซุก ซุกพี่เขา มีความน่ารักมากมายมุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง บางทีแม่กิ่งเห็นแม่กิ่งก็คว้าโทรศัพท์ไม่ทันค่ะ กว่าจะไปหาโทรศัพท์มาเจอมาได้ก็นี่แหละ ก็ ออกจากกันแล้ว บางทีเขาอ้อนอ้อนจนแบบเห็นแล้วอบอุ่นใจมากๆค่ะ แม่กิ่งก็อยากให้ เอฟ ซี ได้เห็นความน่ารักความอบอุ่นใจของเด็กๆ ที่พวกเขามีต่อกัน แม้กระทั่งทองอ้นค่ะ ทองอ้นก็เลี้ยงน้องเก่งเหมือนกันสำหรับทองอ้นของเรา ส่วนมุมนี้ให้ดู ให้ดูแยบกัน แยบกัน ทองหยดกับทองเต็ม แกล้งกันทำไมอ่ะลูก ฮะ อันนี้แกล้งกันเบาๆค่ะ แกล้งกันเบาๆ อ่ะหนุ่มน้อยคนนี้ล่ะลูกฮะ หนุ่มน้อยทองพันช่างนี่ล่ะ ตอนนี้ผมเป็นหนุ่มน้อยประจำบ้านแล้วครับ แม่แม่ เอฟ ซี ผมเป็นหนุ่มน้อยนะครับ แม่หลงให้ผมเป็นจ๋าวตั้งนานใช่ไหม แม่หลงให้ผมเป็นจ๋าวตั้งนาน แก่นแก้วเหมือนกันค่ะดูแล้วไม่ต่างจากทองพูน ทองพูนนี่ก็สุดยอดจริงๆดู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 เขาดูเขา ถ้าเป็นสาวๆเขาจะอีกแบบหนึ่งค่ะจะไม่ค่อยแก่นเท่าไหร่ แต่พอเป็นหนุ่มๆเนี่ยจะแก่นมาก โตมาก็ท่าทางจะแสบไม่เบาเหมือนกัน ลีลาเยอะ ลีลาเยอะค่ะเด็กคนนี้ ไม่ว่าจะวันไหนๆใช่ไหม วันนี้ไม่นอนเปใช่ไหมลูกวันนี้นอนกระบะกัน วันนี้นอนกระบะเอาแม่ เด็กๆก็จะส่งความน่ารักปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ยแบบนี้ค่ะ ไหนทองอ้นพาน้องเล่นลูก ทองอ้นพาน้องเล่นนะ เล่นลูกบอลกันนะคะ